แนวทางการเล่นมีน่าใน rank Supreme ห้าสิบหก ดาวเล่นยังไงให้กวนเล่นยังไงให้ป่วนนะครับเอาแบบว่าฝั่งตรงข้ามหัวจะปวดกันเลยเดี๋ยวไปดูกันฮะ flicker เข้าไปใบ แล้วเข้าไปรวบตึง สวัสดีครับทุกคนวันนี้ทุกคนอยู่กับพี่โต Gaming และ skin ใหม่ของมีน่านะครับ Full Moon นาคาโคตรสวยเลยครับทุกคนแต่ต้องบอกว่ามีน่าเนี่ยเป็นฮีโร่ที่สามารถหยิบมาแก้ทางฮีโร่ meta เก่งๆน่ารำคาญน่ารำคาญแบบเวอร์ๆในแบบตอนนี้ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบถ้าเป็น carry นะก็ลาวิวคาเฟนี่ยอนเนี่ยสามารถที่จะแบบกดเลนได้นะครับมันปั๊ม stack รัวๆเลยนะหรือว่าป่าก็เป็นเอรันดอร์ก็ได้นะมูลาดก็ได้หรือว่าโอเมนนะครับก็สามารถที่จะหยิบมีน่าเนี่ยไปเคาน์เตอร์ไปแก้ทางฮีโร่ meta พวกนี้ได้เลยนะครับและเดี๋ยวพี่โตจะมาแนะนำ rune item พลังแฝงว่าเล่นยังไงใช้ยังไงสำหรับมีน่านะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยมาทุกคนเรามาเริ่มกันที่ไอเทมของมีน่ากันเลยนะครับก็เราจะออกของ sup แบบนี้นะของ sup นะครับแล้วก็รองเท้านะครับ แล้วก็ออก Nightplate มาแบบนี้ อ่าออก Nightplate มานะครับแล้วเราก็ขึ้นไกอาซึ่งเราจะเรียงของสี่ชิ้นไว้ก่อนนะครับประมาณนี้สี่ชิ้นเนี่ยต้องออกแบบนี้เลยอ่านะครับเสร็จแล้วพอเราได้ถึงไกอาเนี่ยนะครับชิ้นนี้นะชิ้นที่สี่เนี่ยนะครับโล่เกาะเขียวๆเนี่ยเราก็จะมาเปลี่ยนจาก อ่า Nightplate เนี่ยสีฟ้าเนี่ยนะครับเป็น Shield of Frost เต็มนะทุกคนเราจะมาเปลี่ยนเป็นอันนี้นะครับอ่ามันมันจะเป็นขึ้นต่อกันนะครับจาก Nightplate มาเป็น Shield of Frost นะแล้วเราก็ไปขึ้นสองชิ้นนี้เต็ม นะครับในช่วง late game แค่นั้นเองนะครับสำหรับไอเทมนะทุกคนนะพลังแฝงนะครับซึ่งก็ใช้ตามเซตนี้ได้เลยนะเป็นเกาะเขียวนะครับเอามา ลุยป้อมนะครับแล้วก็จะได้อึดนะมีเด้งเลือดด้วยนะครับเวลา fight มันจะได้ตายยากๆนะแล้วก็เวลาฆ่าได้ก็จะได้เลือดได้ มานงมานานะเอามาเล่นต่อนะครับอึดต่อเล่นต่อได้ส่วน rune ก็จะใช้เป็น Golden Body สิบนะครับ Assassinate สิบหรือใช้หรือจะใส่ Spirit สิบก็ได้นะครับได้เหมือนกันนะเอามาวิ่งไวแล้วก็ปั่นแรงด้วยเวลาที่ใครเก็บ stack นะครับตีช่วยตีเก็บ stack มาให้เราเนี่ยเวลา stack เต็มเนี่ยมีน่าจะปั่น skill หนึ่งเป็น True Damage นะและดูดเลือดด้วยแล้วก็แรงด้วยเป็น True Damage นะเพราะฉะนั้นเราหยิบมีน่ามาเคาน์เตอร์ฮีโร่ที่ ผมบอกไปแล้วข้างต้นนะครับเมื่อตอนต้นคลิปเนี่ยแล้วมันใช้ Assassinate Assassinate เนี่ย rune เนี้ยมันจะได้ปั่นแรงๆเลยนะครับมี damage ในตัวด้วยสามารถ solo queue พวกตัวบางๆ carry อะไรเงี้ยได้เลย ส่วนอันสุดท้ายก็เป็น Prowess สิบนั่นเอง skill Challenger ก็ใช้ flicker จะได้ flick ไปเกี่ยว flick ไปใบในแนวหลังในตัวบางได้นะครับผมและถ้าใครอยากเอามีน่าไปลองเล่นดูนะฮะพี่โตก็แนะนำตามเซตนี้ได้เลย rune ไอเทมพลังแฝงทั้งหมดเลยและถ้าใครอยากดูพี่โตเล่นมีน่าเป็นแนวทางไปดูคลิปได้เลยครับ อายาโดนดึงครับผมน่าจะล่วงแล้ว buff แดงเขากำลังตีอยู่แล้วเราก็ดึงออกมาฮะเน้นกวนเน้นป่วนเน้นกวนเน้นป่วนไป ลัวตึง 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 ปัน
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
Flicker เข้าไปใบ แล้วเข้าไปรวบตึง เทมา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 ปีห้าสิบหกดาวก็ชิวๆอย่างนี้เลยครับยืน warp ดีกว่ามันสวยดีฮะ skin เนี้ย เฟี้ยวป่ะทุกคนเฟี้ยวป่ะและแนวทางการเล่นมีน่าก็ เอ็ม วี พี แบบหล่อเท่ไปแบบนี้เลยครับ ใช้ได้ไหมทุกคน เอาไปลองเล่นกันได้นะครับผมเป็นไง skin ใหม่เฟี้ยวฟ้าว ต้นเกมตายแล้วไงไม่แคร์ แล้ว skin เราสวย skin เราสวยเราต้องมั่นพอเรามั่นเราก็บุกเราก็ใส่แล้วก็พาชนะ เอ็ม วี พี ไปแบบตึงๆนี่ชวนชวนมาเล่นด้วยเลยไอ้มันมันมันล้อมให้หน่อยมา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 ล้อมให้หน่อย พอแล้วเดี๋ยวเขารู้กันหมดแล้วเขาจะเก่งกันหมดไม่เอาไม่เอาไม่เอา